ฉลองครบรอบเผยข่าวดีเรื่องลูกคนแรกแล้วล่ะค่ะ นานๆจะอวดโมเมนต์ให้คนโสดตาร้อนสำหรับคู่ของสามีภรรยาโดมปกรณ์ลำกับเมนทัลสุขขาวที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาสี่ปีแล้ว ซึ่งหลายคนก็แอบลุ้นข่าวดีว่าเมื่อไหร่ซึ่งหลายคนก็แอบลุ้นข่าวดีเมื่อไรจะเปิดอู่เพิ่มสมาชิกเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์สักที ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวโดมได้โพสต์เซตภาพควงภรรยาสุดที่รักไปดินเนอร์หวานฉลองครบรอบแต่งงาน พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะ ซึ่งทางด้านเมนทันก็ได้โพสต์ภาพเซตเดียวกันลงในอินสตาแกรมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันครบรอบนะสามี ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ท่ามกลางเพื่อนพ้องรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับเข้าร่วมอวยพรและชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างมากมายค่ะ